บ พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง เป็นประจำเหมือนเดิมพี่น้อง ห่างหายไปอาทิตย์สองอาทิตย์ กลับมาคือเก่าพี่น้อง มาเริ่มเฮ็ดคลิปคือเก่าล่ะอืม ละ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับฟังพี่น้อง ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดติดตาม เอฟ ซี เก่าเหนียวแน่นพี่น้อง อ่า คิดฮอดกันคือเก่าพี่น้อง อ่า แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ช่องผม เว้าภาษาอีสาน ผู้บางคนบอกให้ผมเว้ากลางเว้ากลาง ผมบ่เว้าเด้อพี่น้องว่าช่อง เพราะว่าผมเว้าแล้วมันเว้าบ่ออกสิมาเว้าไทย เอ่อ อย่างงู้นอย่างงี้ผมมันติดแล้วก็เว้าบ่ บ่คล่อง อืม คือคนเลี้ยงไก่บ่เป็นคันเว้าภาษาไทยคันเว้าภาษาอีสานนี่ ผมสิเว้าคล่องหลายเรื่องเพราะว่าผมบ่ได้จดสคริปต์เออ เข้าใจเด้อพี่น้อง ผู้ผู้บอกผมเว้าภาษากลาง ให้ผู้บอกผมเว้าภาษากลางมาหัดฟังภาษาอีสานมันสิได้หลายภาษา อืม หรือคันฟังบ่ได้ก็พี่น้อง ให้ไปมันมีช่องเพิ่นเว้าภาษากลางอยู่ดอกหลายช่องอยู่ไปฟังช่องอื่นเด้อพี่น้องเด้อ ผมผมก็บ่มีก็ บ่ได้เว้าหยังหลายมันมันเว้าบ่ได้ขอโทษขออภัยก็สิเว้าภาษาอีสานนี่ล่ะอ่า แนะนำ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า มื้อนี้มาคุยเรื่องอ่านทางชนไก่พี่น้องอ่า แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ อืม มือเก่าฟังแล้วก็ผ่านไป อืม ช่องนี้เฮ็ดมาแนะนำนิดหน่อยก็ยังดี ดีกว่าบ่เฮ็ด อืม คนเฮามันรู้บ่คือกัน ผู้ใดมีหยังคอมเมนต์มาแนะนำก็คอมเมนต์ได้อ่าคอมเมนต์มาสอนน้องนุ่งได้ได้เลย อืมมาคุยกันได้เลยพี่น้องอ่า เข้าเรื่องเลยพี่น้องเว้าหลายมันสิโดนอืม คือไก่ถอยน่ะมันแพ้ทางไก่ก๋อยพี่น้องเป็นหยังคือแพ้ทางไก่ก๋อยติ เพราะว่า ไก่เวลามันถอยแม่นบ่ไอ้ไอ้ไก่ก๋อยบุกเข้าลัดเข้าหยังหนีบ่ออกอืมหนีบ่ออก หนีบ่ออกเด้ หนีบ่ออกก็เลย ก็เลยแพ้อืม แต่ว่าก็บ่เสมอไปอืม บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะอันนี้อันนี้ตามตำรา บัดนี้ไก่ก๋อยแพ้ทางไก่เชิง อืม ไก่ก๋อยก็แพ้ทางไก่เชิงแหละพี่น้องเชิงหัวบนน่ะแหละเชิงไทยล่ะแพ้เพราะว่า ไอ้เชิงนี่มันคุ้มเด้ก๋อยเข้ามุดมัดแต่มันคุ้มไอ้ไก่เชิงมันคุ้มมันรัดมันคล้องมันมันกดตีหัวเนี่ย ประมาณนั้น เออแนวทาง ไก่เชิงแพ้ทาง ไก่ถอดอ่า ไก่เชิงแพ้ทางไก่ถอดเพราะไก่เชิงที่เข้าไปทำเชิงแม่นบ่ ไอ้พม่ามันก็ถอดถอดออกถอยนะถอดนะถอดตีไหมถอดตีถอดถอดยิ่งไหมพี่น้องอ่า ประมาณนี้ บ่มีหยังหลาย บัดนี้ไก่เชิง ไก่เชิงเข้าปีก แพ้ทางไก่ม้าล่อ นึกออกบ่พี่น้อง ไก่เชิงที่มันเข้าปีกแหม เข้าปีก เข้ากดลอด มุดมัดแหม มุดมัดแหม เออ มุดมัด เข้าปีกรวยหน้ารวยหลัง ลัด เออ แพ้ทางม้าล่อ พอม้าล่อ ม้าล่อมันแล่นเด้ เออ ม้าล่อเข้ามาก็แล่น เข้ามาก็แล่นนะ พาแล่นนะ อืม นั่นล่ะ ประมาณนี้พี่น้อง ไก่ถอดแพ้ทางไก่หน้าคอ แนะนำน้องๆนุ่งไก่ถอดแพ้ทางไก่หน้าคอ อืม ไก่หน้าคอแพ้ทางไก่หน้างอน อืม แล้วไก่ม้าล่อแพ้ทางไก่ก๋อย บ่แม่น ไก่ม้าล่อแพ้ทางไก่ถอยพี่น้อง เว้าผิด ขอโทษ อืม ไก่ม้าล่อแพ้ทางไก่ถอย อืม เพราะว่ามันถอยเด้ หมอนี่ก็แล่นล่อนะ เข้ามาแล้วหมอนี่ถอย ถอย ถอย ถอยนะ เอ่อ ม้าล่อบ่มีโอกาสสิแล่นจักเที่ยแหม ก็เลย ก็เลยเป็นแพ้ทางพี่น้อง อ่า ไก่หน้างอนแพ้ทางไก่เข้าปีก ไก่หน้างอนแพ้ทางไก่เข้าปีก อืม ก็บ่เสมอไป ไก่หน้างอนบางตัวเขาเข้าปีกมันก็เปิดปีกได้ มันตัวนั้นมันเก่งนะ ตัวนี้มันเก่งสุดยอดของไก่แล้วที่ว่าเขาเข้าปีก ลัดมันก็เปิดหมุนนะ ตัวนี้สุดยอดแล้ว อืม พอนักเล่นไก่เพิ่นก็หาจั่งซี้ อ่า แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่น่ะพี่น้อง อืม อืม บางเที่ยมันก็ผู้รู้แล้วก็ เฮ้ย ผู้ใดเขาก็รู้แล้ว บางเที่ยน้องนุ่งเพิ่นบ่รู้พี่น้อง เออ บัดนี้เราสิรู้ได้จั่งใดนะ ไก่แต่ละอันนั้นแหมพี่น้อง เออ เราสิรู้ได้จั่งใด เราสังเกตพี่น้อง สังเกต อืม ไก่ม้าล่อจับเบิ่ง มันสิยืนเชิดๆ หัวสูงเลยพี่น้อง หางตั้งเลย ม้าล่อ เวลาเราจับนี่มันสิดิ้นดิดๆๆๆโลดดอก มันบ่ให้เราบาย พวกนี้เหลี่ยมหลาย ไก่น่ะ พวกนี้เหลี่ยมหลาย เราจับนี่มันดิ้น ตัวมันดิ้นจั่งซี้ นี่แหละคือพวกม้าล่อยืน หน้าหางกระดกหน้าอกตั้งยืนหางโลดดอก หางยกหัวสูงโลดดอก แท้แล้โลดดอก ม้าล่อ อ่า ไก่หน้างอนก็จับปกติแหละ ยืนเชิด คือกันแต่ว่ามันบ่ดิ้น อืม หน้างอนน่ะ จับปกติ อืม ยืน ก็ยืนก็บ่เชิดปานม้าล่อเนาะ มันเบิ่งออกแล้วดอกพี่น้อง แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ เออ ไก่บางตัวบาดนี้เฮาสิรู้ได้จั่งใดว่าไก่ถอยมันเป็นจั่งใดนะไก่ถอยไก่เดินหน้าเป็นจั่งใดเวลาจับพี่น้องไก่ถอยเวลาจับจับมันสิหมุนยึกๆๆโลดดอกมันสิดันถอยโลดดอกอานั่นน่ะไก่ถอยมันสิเป็นจั่งซั้นเวลาเฮาเปรียบเฮาอ่านทางเฮาเฮาจับเบิ่งเฮาสิรู้เลยดอกมันสิสิดันๆถอยหลังโลดดอกเอออันนี้ถอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออบ่มีหลอกไก่นิสัยจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นไก่ที่เดินหน้าจับก็มันก็มีหัวหัวดันโลดดอกแบบหน้างอนเฮาจับเป็นบ่ยืนยืนมีแต่ขี้ดันอย่างเดียวกับอืมมีแต่ขี้เดินหน้าน่ะมันพวกเนี่ยพวกหน้างอนน่ะเออเบิ่งบ่ยากเออกับไก่ก๋อยที่ไก่ก๋อยไก่เชิงพวกที่มันสิเดินมันสิไก่ก๋อยเนี่ยไก่ก๋อยที่มันกัดมันหยังจับมันสิหัวหัวง่ำโลดง่ำลงดินโลดดอกเออพวกนี้ไก่ก๋อยเดินแน่นอนบุกแน่นอนอันนี้ไก่ก๋อยลักษณะไก่ก๋อยอ่ากับไก่หน้างอนยืนมันสิตั้งโลดดอกอืมบางเที่ยมันยืนเที่ยงที่ลี่แม่นบ่ล่ะเออบางตัวมันสิสีดึกๆดึกหน้าโลดเวลาจับมันสิดันหน้าโลดดอกตัวมันสิเดินอ่านทางไก่ประมาณนี้แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่บางเที่ยมันเว้ามันก็ผู้ลางคนก็เข้าใจผู้ลางคนก็บ่เข้าใจต้องสังเกตดีๆสังเกตหัดแหมพี่น้องอันนี้ขั้นพื้นฐานที่ผมมาแนะนำน่ะหัดหัดเอาหัดเฮ็ดน้องๆนุ่งมือใหม่มีแนวใดมันดีผมก็มาแนะนำอืมผู้ลางคนฟังแล้วโอ๊ยว่าคันรู้แล้วก็ผ่านไปเด้อพี่น้องอันนี้ผมแนะนำน้องนุ่งมือใหม่อืมที่ผมมาเฮ็ดช่องเฮ็ดเฮ็ดแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ผมบ่ได้ขายหยังเว้านำนัวหัวม่วนไปอืมผมก็บ่เก่งหยังดอกอืมผมก็เบิ่งไปก็คือผมมาเว้าเนี่ยผมก็คือผมพัฒนาไก่มาประสบความสำเร็จอันที่ผมคุยๆมาน่ะเออผมเคยเฮ็ดมาแล้วมันประสบความสำเร็จอืมบ่มีหยังหลายพี่น้องอ่านทางไก่คือกันบางเที่ยมันก็บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไก่เฮามักอิหยังเฮาเฮาอุ้มไก่ไปตีเนี่ยเฮาต้องรู้ก่อนว่าไก่เฮาเป็นไก่เดินไก่เดินเข่าสองข้ออืมเกี่ยวเฮารู้ไก่เฮาเป็นม้าล่อคันไก่เฮาเป็นม้าล่อเฮาก็เปรียบก๋อยหัวต่ำๆม้าล่อนี่เวลาเปรียบม้าล่ออย่าเปรียบเสียเปรียบพี่น้องอ่าเพราะว่าม้าล่อมันต้องเป็นไก่หัวสูงมันจิกเด้เขาเขาเข้ารอดนี่เขามันสิจิกตีม้าล่อเป็นลักษณะนั้นว่าล่อม้าล่อที่ส่วนมากอะ เราต้องเปรียบให้เสมอกันหรือสูงกว่า เราจะไปเปรียบให้มันต่ำกว่าเขาเป็นเด็ดขาดม้าล้อ เราต้องรู้เด้พี่น้อง นี่ล่ะ มีแนวมาแนะนำ เพราะว่าคันเปรียบต่ำกว่าเขานี่ เวลาม้าล้อมันนั่นมันมันจก มัน มันสิเป็นไก่จกหัวบนตีแล้วก็แล่นแล้วเข้ามาจิกตีนำ เวลาเขาเข้าลอดนำขามันก็จิกตีม้าล้อเป็นลักษณะนั้น เราต้องเปรียบจั่งซี้ เปรียบให้ส่ำกันหรือสูงกว่าหน่อยหนึ่ง อืม เปอร์เซ็นต์เราสิ โอกาสเราสิชนะมีสูง อืม เพราะม้าล้อมันต้องเปรียบลักษณะนั้น บาดนี้ไก่หน้าหงอน ไก่หน้าหงอน เข้าสองข้อ เวลาเห็นว่าขนนำเลาะๆหูมันเนี่ยพี่น้องออกหน่อยๆเนี่ย เออ ออกทั้งสองข้างเป็นเป็นเลาะๆเลาะคิ้วมันเนี่ยพี่น้องขนมันสิโล้นๆหน่อยๆดอก โล้นหน่อยนะพี่น้องโล้นหน่อย อันนี้ไก่เข้าสองข้อ หน้าหงอนกันข้อตี สังเกตเบิ่งคันมันขนโล้นหน่อยๆเนาะเลาะเนี่ย ตัวนี้เก่ง คิดไว้ก่อนโอ้ตัวนี้มันเก่งคันบักขนโล้นเข้าไปลึกๆนี่ก็บ่ปานใดเออ กับม้าล้อกับไก่ที่มันขนบ่โล้นนี่เลยล่ะล้อๆน่ะหนีไว้ก่อนพี่น้องแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่หนีไว้ก่อน เออ หนีไว้ก่อนตัวนั้นเก่งแท้ล่ะเราคิดแต่ว่าตัวนั้นเก่งแท้ล่ะเออ เปรียบไก่แนะนำเปรียบไก่ เปรียบไก่อ่านทางไก่ให้มันส่ำกัน อืม อย่าเปรียบเฒ่ากว่าแก่กว่าไก่กินข้าวคนละปี เปรียบให้อายุเกินกันจักเดือนสองเดือนบ่เป็นหยังเออ ประมาณนั้น แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ ผมก็บ่มีหยังหลายมีแนวมาแนะนำส่ำนี้แหละอ้าวฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ